สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Revo นะฮะ เป็น Revo ปี 2022 นะครับ คันนี้มีจอติดตั้งจากโรงงานมานะครับ มาเพิ่มเติมนะฮะที่เรียกว่ากล้องใหม่ในจอเดิมนั่นเองนะครับ เราติดตั้งกล้องเข้าไปใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับ แต่ใช้จอเดิมแสดงผลนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างเข้าเกียร์ฮะ เนี่ยฮะ พอเข้าเกียร์ถอยเราจะเห็นว่ามีเส้นกะระยะขึ้นแบบนี้นะฮะ หน้าจอทำงานนะครับ ในส่วนประกอบของระบบจะมี 1 ชุดปลั๊กแปลงนะครับ 2 มือเปิดนะครับ พร้อมกับตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้ง installation ในตัวรถหน่อยนะฮะ นี่นะครับ เป็น Toyota Revo หน้าหมูป่านะครับ 4 ประตูนะฮะตัวนี้ แถมจอจากโรงงานมานะครับ เราทำการเปลี่ยนมือเปิดใหม่พร้อมกับซ่อนกล้องตำแหน่งนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ของเดิมนะครับ มือเปิดจะเป็นสีดำนะครับ นี้เปลี่ยนเป็นมือเปิดชุบไปเลยนะครับ ก็แสดงผลผ่านหน้าจออย่างที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ฮะไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ เข้ารูปสวยงามครับ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ